สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 19 ในบทที่ 5 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็ได้ จะเอาตราประทับเทวลิขิตอัศนีนะ โดยการต้องรับท่าของมั่วหลัวให้ได้ 3 กระบวนท่า ตอนนี้รับไปแล้ว 1 กระบวนท่า แล้วก็ไม่เหลือกลยุทธ์อะไรแล้วนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 5 เหยื่อล่อ ปัง แสงสีแดงกลุ่มมหึมาพุ่งทะลุผ่านราวกับมังกรเพลิงเสี้ยววินาทีก็ปรากฏตรงหน้าของหลินต้งแล้วพลังงานแผดเผาออกมาย่างผิวของหลินต้งจนกระทั่งรู้สึกแสบร้อนหลินต้งจ้องมองแสงสีแดงเขม็งสัญลักษณ์สีเงินในมือลอยออกไป ฮึม แสงสีเงินที่ปกคลุมท้องฟ้าเหมือนจะปะทุขึ้นหลังจากสัญลักษณ์สีเงินถูกส่งออกไปข้างหน้าฉับพลันโลกสายฟ้าก็เริ่มสั่นสะเทือนสายฟ้าขนาดใหญ่แสนศอกกรีดร้องภายในโลกสายฟ้าแล้วพุ่งกรีดมิติปรากฏตรงหน้าหลินต้งตูมสายฟ้าขนาดแสนศอกไขว้พันกันเบื้องหน้าหลินต้งราวกับมังกรสายฟ้าก่อตัวเป็นประการป้องกันทรงพลังแสงสีแดงก้อนมหึมามาถึงพร้อมกับเสียงดังสนั่นพริบตาก็ซัดเข้ากับสายฟ้าที่รวมตัวกันเปรี้ยง แสงสีแดงและสายฟ้าเรืองรองปะทุกันอย่างรุนแรงเสียงกัปนาสะเทือนเลื่อนลั่นดังขึ้นคลื่นกระแทกที่เกิดจากสายฟ้าและเปลวไฟกวาดออกมาอย่างบ้าคลั่งกินพื้นที่เป็นรัศมีราวแสนศอก พลังนี่ ดูเหมือนเจ้าหนุ่มนั่นจะครอบครองกุญแจอยู่จักรพรรดิสายฟ้าอึ้งไปเขาจ้องมองหลินต้งที่ต้นกำเนิดคลื่นพลังงานกระแทกเหล่านี้สีหน้าของเขาดูประหลาดไปเขาเป็นคนสร้างโลกสายฟ้าขึ้นมาในเมื่อหลินต้งใช้พลังของโลกสายฟ้าได้ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะสามารถจับสัมผัสได้มั่วหลัวพุ่งความสนใจไปยังตรงหน้าพร้อมกับขมวดคิ้วเขาคลับคล้ายคลับคลากับพลังงานมหาศาลที่หลินต้งได้ใช้ออกมาก่อนหน้านี้พลังงานที่อยู่ในระดับเกินกว่าอีกฝ่ายจะสามารถปลดปล่อยออกมาได้สายฟ้ากับเปลวเพลิงม้วนกันพลวันนานก่อนจะค่อยๆหายไปร่างของหลินต้งปรากฏต่อหน้าทั้งสามอีกครั้งแม้หลินต้งตอนนี้จะมีสภาพโชกเลือดจนดูน่าเวทนาแต่ดูเหมือนว่าการโจมตีกระบวนท่าที่สองของมั่วหลัวที่ทรงพลังมากกว่าเดิมไม่ได้ทำอันตรายต่อเขามากนักสัญลักษณ์สีเงินสะท้อนวูบวาบบนอากาศตรงหน้าหลินต้งคลื่นพลังเฉพาะตัวแผ่ออกมาเป็นระลอกเวลาเดียวกันก็สั่นสะเทือนโลกสายฟ้าทั้งใบอย่างต่อเนื่อง นี่คือพลังงานของโลกสายฟ้าสินะมั่วหลัวมองสัญลักษณ์สีเงินก็ตระหนักได้ถึงแหล่งที่มาของพลังของหลินต้งเขาขมวดคิ้วและมองไปยังจักรพรรดิสายฟ้า เฮ้อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าสักนิดโชคดีของเจ้าหนุ่มที่ได้กุญแจโลกสายฟ้าไปครองจักรพรรดิสายฟ้าหัวเราะแต่ในน้ำเสียงเจือแววความเยาะเย้ยอยู่ หลินต้งเหลือบมองจักรพรรดิสายฟ้าอย่างขอบคุณจากระยะไกลหากเขาไม่ได้ใช้สัญลักษณ์สีเงินเรียกใช้พลังของโลกสายฟ้าเมื่อครู่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถต้านรับกระบวนท่าการโจมตีที่สองของมั่วหลัวได้เปรี้ยขณะที่สัญลักษณ์สีเงินกระพริบสายฟ้าออกมารอยแตกก็ปรากฏขึ้นในที่สุดก็ส่งเสียงดังเปรี้ยและแตกออกอย่างไม่มีปรีมีขุยสีหน้าของหลินต้งเปลี่ยนไปเมื่อเห็นสัญลักษณ์สีเงินแตกกระจาย สหายน้อย พลังของสายฟ้านั้นไม่น่าสะพรึงอย่างที่เจ้าคิดหรอกมั่วหลัวกับข้าเป็นจอมยุทธขุมพลังเดียวกันการใช้พลังของสถานที่แห่งนี้เพื่อป้องกันการโจมตีเป็นเรื่องที่เกินขีดจำกัดแล้วจักรพรรดิสายฟ้าหัวเราะลงลูกเคาะหลังจากเห็นไม่มีท่าทีประหลาดใจเลยหลินต้งหัวเราะเสียงคืนเมื่อได้ยินดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากในการใช้พลังของโลกสายฟ้ามาปะทะกับมั่วหลัวพลังของจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนที่ครอบครองตาประทับเทวลิขิตช่างน่าสะพรึงอย่างแท้จริง เจ้าคิดจะรับการโจมตีกระบวนท่าที่สามไหมมั่วหลัวจ้องมองหลินต้งด้วยเหตุผลใดไม่ทราบน้ำเสียงของเขาฟังดูนุ่มนวลขึ้นการโจมตีที่ล้มเหลวสองครั้งติดเพียงพอต่อการทำให้เขาประหลาดใจแล้ว เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกรอยยิ้มดื้อดึงฉาบบนใบหน้าอ่อนเยาว์เปื้อนเลือดของหลินต้งขณะเอ่ยเสียงเบา วัตถุเทพทั้งสามของเจ้าใช้การไม่ได้แล้วกุญแจโลกสายฟ้าก็ยังถูกทำร้ายไปอีกบางทีคงไม่จำเป็นต้องรับกระบวนท่าที่สามแล้วละมังมั่วหลัวเอ่ยเสียงต่ำ ผูโสมั่วหลัวลงมือเถอะหลินต้งจ้องมองมั่วหลัวเขม็งน้ำเสียงทุ้มต่ำไม่มีทีท่าว่าจะยอมแพ้มั่วหลัวจ้องมองชายหนุ่มที่จอมดื้อไม่ยอมแพ้ครู่ต่อมาความอบอุ่นบนใบหน้าก็แปรเปลี่ยนไปเฉยเมยอีกครั้งเขาพยักหน้าช้าๆและเอ่ยขึ้น อย่างที่ข้าบอกไปข้าจะไม่ออมมือ เปลวเพลิงสีแดงพวยพุ่งออกจากร่างของมั่วหลัวอย่างรวดเร็วเมื่อพูดจบอุณหภูมิพุ่งสูงทำให้ห้วงมิติผิดส่วนไป ตราประทับเพลิงกันงั้นเหรอไม่เกินไปหน่อยเหรอสหายน้อยจะทนการโจมตีด้วยสภาพตอนนี้ยังไงกันจักรพรรดิสายฟ้าขมวดคิ้วเอ่ยความเห็นด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำกับภาพที่เห็นตรงหน้า ข้าจะปกป้องวิญญาณอภิมนุษย์ของเขาเอาไว้มั่วหลัวเอ่ยเสียงเบาจากนั้นก็กำมือเปลวเพลิงสีแดงสดที่ปกคลุมทั่วฟ้าลุกโชนในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นดวงตะวันแผ่จ้าเหนือศีรษะของเขา หลินต้งตอนนี้ยังไม่สายไปนะที่เจ้าจะเปลี่ยนใจมั่วหลัววางมือไพร่หลังดวงตาเฉยเมยเมื่อมองหลินต้งที่อยู่ไกลออกไปพร้อมกับเอ่ยขึ้นริมฝีปากของหลินต้งคลี่เป็นรอยยิ้มเขาส่ายหน้าอย่างดื้อรั้นมั่วหลัวทอดถอนหายใจเมื่อเห็นทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาดวงอาทิตย์โชติช่วงขนาดหมื่นศอกกวาดไปข้างหน้าปังปังปัง สายฟ้าภายในโลกสายฟ้ากระจัดกระจายในพริบตาเมื่อดวงอาทิตย์ร้อนแรงเคลื่อนผ่าน ตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันทรงพลังตีพลังสายฟ้าร่นกลับไป ลินต้งเงยหน้าขึ้นมองดวงอาทิตย์ที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วพร้อมกับพลังงานอันน่ากลัวคลื่นหยวนในร่างของเขาเหมือนจะเริ่มเผาไหม้ในตอนนี้แล้วดวงอาทิตย์ลุกโชนเข้าเคลื่อนมาใกล้ลินต้งดูเหมือนจะไม่มีการป้องกันใดๆขณะที่เปลวเพลิงระเบิดและโอบร้องร่างของเขาเอาไว้ ปังปัง ลูกเพลิงขนาดแสนศอกโอบร้องรอบร่างลินต้งทั่วบริเวณกลายเป็นทะเลเพลิงแม้แต่มิติเองยังบิดเบือนภายใต้เปลวไฟแผดเผา เจ้า รุนแรงเกินไปแล้วจักรพรรดิสายฟ้ามองทะเลเพลิงที่ไกลออกไปขณะที่ขมวดคิ้วพร้อมกับเอ่ยขึ้น ตะลุงบ้ามู่หลิงซานมองภาพตรงหน้าจากบริเวณใกล้เคียงพร้อมกับดวงตาอันแดงก่ำนางคว้าฝาโลงต่อชะตาฟาดใส่มู่หลัวอย่างแรงมู่หลัวสะบัดแขนเสื้อกลุ่มแสงสีแดงเพลิงห่อหุ้มกายมู่หลานเอาไว้มู่หลิงซานเอาไว้ไม่ว่านางจะกวัดแกว่งอาวุธยังไงก็ไม่อาจทำลายม่านพลังได้ จบได้แล้วข้าจะหาวิญญาณอภิมนุษย์ของเขาส่วนร่างข้าก็จะช่วยชำระขึ้นมาใหม่หลังจากพากลับไปที่หอเทพอัคนีของข้ามั่วหลัวเอ่ยเสียงเบาจากนั้นก็มองทะเลเพลิงตั้งท่าจะดึงวิญญาณอภิมนุษย์ของหลินต้งออกมา เอ๋แต่ขณะที่เขากำลังจะเคลื่อนไหวจักรพรรดิสายฟ้าก็อุทานมาด้วยอาการตกตะลึงสายตาเบนไปยังตรงกลางทะเลเพลิงเวลาเดียวกันมั่วหลัวก็รู้สึกได้ถึงพร้อมกับความไม่อยากจะเชื่อผุดขึ้นบนสายตา เป็นไปได้ยังไงมั่วหลัวอึ้งไปพร้อมกับบ่นพึมพำกับตัวเองร่างสูงโปร่งปรากฏในทะเลเพลิงที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่จากนั้นก็ย่างกรายลงบนเปลวเพลิงที่สามารถแผดเผาจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนให้ไหม้เป็นเท่าทานได้จังหวะฝีเท้าเชื่องช้าภายในม่านแสงมู่หลิงซานหยุดชะงักดวงตากลมโตอัดแน่นด้วยความอัศจรรย์ใจเมื่อมองร่างที่อยู่ในทะเลเพลิง ตึบ กึบ ทางโลกสายฟ้าเงียบงันมีเพียงเสียงฝีเท้าแผ่วเบาที่ก้าวออกมาจากกองเพลิงดังกึกก้องอย่างช้าๆร่างนั้นก้าวออกมาดูชัดเจนยิ่งเมื่อเขาปรากฏท่ามกลางสายตาของคนทั้งสามตอนนี้เขาพบว่าแสงสีแดงสดกำลังปกคลุมร่างชายหนุ่มอยู่ตรงกลางม่านแสงขนาดใหญ่เป็นป้ายหินสีแดงฉาดขนาดเท่าฝ่ามือคลื่นพลังแผ่ออกมาโดยรอบความผันผวนของคลื่นนี้เหมือนจะมีแหล่งที่มาเดียวกับตาประทับเทวลิขิตเพลิงกันอีกด้วย ป้ายหินโบราณนั่นสามารถป้องกันการโจมตีจากตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันได้จักรพรรดิสายฟ้าร้องออกมาอย่างประหลาดใจเมื่อได้เห็นสีหน้าของมั่วหลัวน่าเกลียดไปดวงตาเขาจับจ้องไปที่ป้ายหินโบราณสีแดงสดขนาดเท่าฝ่ามือเขม็งเขารู้สึกได้ว่าตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันในร่างของเขากำลังส่งเสียงประหลาดเมื่อป้ายหินโบราณปรากฏตัวหลินต้งเดินออกจากทะเลเพลิงพร้อมกับสีแดงสดรอบกายค่อยๆจางหายไปเวลาเดียวกันเขาก็แบมือโดยมีป้ายหินโบราณสีแดงฉานอยู่บนนั้นจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นยิ้มอ่อนให้กับมั่วหลัวที่ตัวแข็งค้างไป ผู้อาวุโสมั่วหลัว ข้าชนะแล้ว เปลวเพลิงสีแดงสดลุกไหม้ขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงกองเพลิงฉายใบหน้าอ่อนเยาว์ของหลินต้งสะท้อนโครงหน้ามุมปากยังคงมีรอยคราบเลือดติดอยู่ แต่ใบหน้าตอนนี้ขับมีเสน่ห์จนคนมองมีสีหน้าเปลี่ยนไป นั่นมันอะไร ดวงตามั่วหลัวจ้องมองป้ายหินโบราณสีแดงสดในมือของหลินต้งเขม็งในที่สุดก็เอ่ยถามเสียงพร่าตัวเขาตอนนี้ไม่หายอึ้งจากความจริงที่ว่าตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันไม่สามารถทำอะไรหลินต้งได้จักรพรรดิสายฟ้าที่อยู่ข้างๆก็ไม่มีคำพูดเช่นกันดูเหมือนว่าเขาไม่คิดว่าการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของมั่วหลัวจะไม่สามารถทำอะไรหลินต้งได้ผลลัพธ์นี้เป็นสิ่งที่แม้แต่ตราประทับเทวลิขิตกลืนกินก็ไม่สามารถทำได้หลินต้งโบกป้ายหินโบราณเข้มในมือนี่คือป้ายศิราเทพไฟที่เขาได้รับมาจากมิติของราชันเพลิงกัน นิทราทรมอยู่ใน ที่หลับไหลอยู่นะในฐานะที่เป็นเจ้าของตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันทำให้ป้ายศิราเทพไฟมีพลังทัดเทียมกับตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันนี่คือเหตุผลหลักว่าทำไมหลินต้งถึงไม่เป็นอันตรายใดๆหลังจากที่มั่วหลัวใช้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุดซัดใส่ วัตถุนี้เจ้าของตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันทิ้งเอาไว้มีชื่อว่าป้ายศิราเทพไฟหลินต้งอธิบายเสียงเบา ป้ายศิราเทพไฟเป็นของราชันเพลิงกันสินะมั่วหลัวขมวดคิ้วแน่นจากนั้นก็คลายลงทันใดนั้นเขาก็ส่ายหน้าอย่างจนปัญญาแม้เขาจะมีความเชี่ยวชาญในการใช้ตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันจนถึงขั้นเกือบสมบูรณ์แล้วแต่ก็มีความชัดเจนเมื่อเทียบกับราชันเพลิงกันซึ่งเป็นจอมยุทธชั้นนำของโลกตั้งแต่โบราณกาล ป้ายศิราเทพไฟนี้ทำให้ข้าสามารถต้านการโจมตีจากตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันได้หากผู้อาวุโสมั่วหลัวใช้พลังขุมพลังจ้วนหลุนโจมตีข้าแล้วล่ะก็ข้าเกรงว่าจะไม่อาจต้านทานรับการโจมตีกระบวนท่าที่3ของท่านได้หลินต้งหัวเราะคำพูดของเขาเป็นเรื่องจริงตอนนี้เขางัดไม้ตายกลยุทธ์ออกมาทั้งหมดแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือป้ายศิราเทพไฟแต่ก็ได้ผลถ้ามั่วหลัวใช้พลังตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันโจมตีเขาเท่านั้นนี่ถือเป็นการเดิมพันโชคดีที่หลินต้งกลายเป็นผู้ชนะมั่วหลัวไม่ยอมแพ้ต่อตราประทับเทวลิขิตอัศนีในที่สุดก็เลือกที่จะปลดปล่อยท่าโจมตีอันทรงพลังที่สุดออกมาแต่เขาไม่คิดเลยว่าการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดนี้ของเขาจะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงต่อหน้าหลินตง เฮ้ยเป็นคนหนุ่มที่ใจเด็ดจริงๆมั่วหลัวเจ้าแพ้แล้วจักรพรรดิสายฟ้าเอ่ยชมผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่าตกตะลึงอย่างแท้จริงใครจะไปคิดละว่าจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนที่ครอบครองตาประทับเทวลิขิตจะพ่ายแพ้ต่อจอมยุทธรุ่นใหม่ที่มีขุมพลังระดับเซิ่งเสวียนเท่านั้น แม้จะเป็นการตั้งรับ3กระบวนท่าแต่ก็ทำให้ชื่อของหลินต้งลือเลื่องไปทั่วทะเลล้วนมัวหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปมั่วหลัวหัวสมองว่างเปล่าไปครู่หนึ่งในที่สุดเขาก็ถอนสายใจและส่ายหน้าก่อนจะเอ่ยขึ้น เจ้าชนะจริงๆดวงตาหลินต้งกระจายความสุขอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินความเจ็บปวดแสนสาหัสที่แล่นไปทั่วร่างหายเป็นปริบทิ้งเขารู้ว่าจากสถานะและนิสัยของมั่วหลัวแล้วอีกฝ่ายไม่กลับคำพูดอย่างแน่นอนในเมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็ชนะได้ตราประทับเทวลิขิตอัศนีเหนือมั่วหลัวไปอย่างแท้จริงมั่วหลัวมองหลินต้งที่มีท่าทีตื่นเต้นก่อนจะหัวเราะออกมาแม้แต่เขายังไม่อยากจะเชื่อกับผลที่ได้ แต่ว่ามั่วหลัวเงยหน้ามองดวงอาทิตย์สายฟ้าขนาดหมื่นศอกที่ลอยอยู่บนฟ้าก่อนที่ดวงตาจะหลีลงเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมา เจ้านำตราประทับเทวลิขิตอัศนีไปได้แต่ข้าขอดึงแก่นของตราประทับเทวลิขิตอัศนีออกมาก่อน ดึงแก่นตราประทับเทวลิขิตอัศนีเหรอหลินต้งอึ้งไป เจ้าวางแผนจะทำอะไรถ้าดึงแก่นของตราประทับเทวลิขิตอัศนีออกมาตราประทับเทวลิขิตอัศนีจะไม่สมบูรณ์นะ จักรพรรดิสายฟ้าที่อยู่ข้างๆขมวดคิ้วพร้อมกับเอ่ยเสียงต่ำข้ามีแผนอยู่ถ้าตราประทับเทวลิขิตอัศนีหายไปจากแผนการนี้อย่างน้อยข้าก็ต้องได้แกนพลังมันมามั่วหลัวอธิบาย ทำไมเหรอหลินต้งถาม เป็นเพราะข้าต้องการใช้เป็นเหยื่อล่อไงล่ะมั่วหลัวตอบเสียงเบาเหยื่อล่องั้นเหรอหลินต้งจ้องเขม็งปัจจุบันมียี่มัวจำนวนมากซ่อนตัวอยู่ในโลกซึ่งเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงยิ่งกว่านั้นเรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันน้อยมากครั้งนี้ข้าวางแผนจะใช้ตราประทับเทวลิขิตอัศนีเป็นเหยื่อล่อยี่มัวบางส่วนออกมาแน่นอนว่าตราประทับเทวลิขิตอัศนียังเป็นของเจ้าดังนั้นข้าจะยอมถอยและสกัดแก่นสายฟ้าเพื่อจะสร้างเป็นตราประทับเทวลิขิตอัศนีปลอมขึ้นมามั่วหลัวพูดสีหน้าของหลินต้งเปลี่ยนไปเขาไม่คิดเลยว่ามั่วหลัวจะวางแผนเป็นเหยื่อล่อยี่มัวออกมาเขาไม่กลัวว่าพวกหอเทพอัคนีจะมีชะตากรรมเดียวกับห้ำหอสายฟ้างั้นเหรอ เขากำลังหาเหาใส่หัวตัวเองชัดๆชิงจื้อจะเข้าร่วมด้วยมั่วหลัวมองหลินต้งและเอ่ยเสริม ผู้โสชิงจื้องั้นเหรอหลินต้งอึ้งไป พวกเจ้านี่มุทะลุจริงๆถึงกับวางแผนใช้ตราประทับเทวลิขิตอัศนีร่อยี่มัวออกมาสีหน้าของจักรพรรดิสายฟ้าขรึมลงแม้แต่เขายังอึ้งไปกับแผนของมั่วหลัว พฤติกรรมของยี่มัวเริ่มลึกๆลับๆเริ่มลึกลับขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรื่องนี้ทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจครั้งนี้ข้าวางแผนว่าจะวางกับดักล่อยี่มัวบางส่วนออกมาบางทีข้าอาจจะล่วงรู้ข้อมูลบางอย่างได้มั่วหลัวเอ่ยดังนั้นถ้าข้าไม่ได้ตราประทับเทวลิขิตอัศนีข้าก็ต้องเลือกใช้แผนสำรองนี้ลินต้องเงียบไปครู่หนึ่งก็ถามเบาๆ ท่านจะเริ่มแผนนี้เมื่อไร ภายใน3 เดือน ข้าจะไปยังหอเทพอัคนีอีก3 เดือนหลังจากนี้และปกป้องแกนสายฟ้าไม่ว่าแผนของท่านจะสำเร็จหรือไม่ข้าก็จะไปรับของของข้าคืนลินต้องเอ่ยเสียงต่ำแม้ว่าการสกัดแกนสายฟ้าออกมาจะไม่ทำให้โครงสร้างของตราประทับเทวลิขิตอัศนีเสียไปแต่ก็ทำให้ตราประทับเทวลิขิตอัศนีอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเห็นได้ชัดว่าหลินต้งไม่ยอมปล่อยให้ตราประทับเทวลิขิตอัศนีสมบูรณ์แบบมีตำหนิอย่างแน่นอนมั่วหลัวชะงักไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า ถ้างั้นผู้โสมั่วหลัวเชิญสกัดแกนสายฟ้าได้เลยลินต้งสูดหายใจลึกและเอ่ยขึ้น ขอบใจเจ้ามากมั่วหลัวตอบช้าๆโดยไม่รีรอเขาเคลื่อนกายไปปรากฏตรงหน้าดวงอาทิตย์สายฟ้าขนาดหมื่นศอกมือกางออกทั้งคู่เปลี่ยนเป็นฝ่ามือเปลวไฟขนาดใหญ่สองข้างจากนั้นก็เอื้อมไปหาดวงอาทิตย์สายฟ้าเบื้องหน้าคลืดแสงสายฟ้าป่าเถื่อนสว่างวาบครู่ต่อมาฝ่ามือเปลวไฟค่อยๆถอนออกมาเวลานี้มีกลุ่มแสงสายฟ้าสว่างจ้ากลุ่มหนึ่งติดตามออกมาด้วยสัญลักษณ์โบราณเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างคลุมเครือขณะที่คลื่นพลังลึกลับแผ่กระจาย แกนตาประทับเทวลิขิตต้องใช้ตราประทับเทวลิขิตชิ้นอื่นๆสกัดออกมาในเมื่อของชิ้นนี้ยังไม่มีผู้ครอบครองการดึงชิ้นส่วนเล็กๆออกมาก็ถือว่าเป็นตำหนิไม่เป็นตำหนิใหญ่หรอกจักรพรรดิสายฟ้าเอ่ยข้างๆหลินต้งพยักหน้าพร้อมกับเอ่ยเบาๆแต่ยังไงข้าก็จะทำกลับให้มันสมบูรณ์อีกครั้งอย่างแน่นอนมั่วหลัวสะบัดแขนเสื้อหลังจากสกัดแก่นสายฟ้าออกมาจากตราประทับเทวลิขิตอัศนีบนท้องฟ้าได้จากนั้นเขาก็เก็บเอาไว้เขาเคลื่อนกายมาปรากฏตัวตรงหน้าหลินตง ข้าบรรลุเป้าหมายแล้วคงไม่อยู่ที่นี่ต่อหวังว่าเจ้าจะสามารถชำระตราประทับเทวลิขิตอัศนีได้สำเร็จถ้าเจ้าไม่มาที่หอเทพอัคนีในเวลา3 เดือนข้าจะถือว่าเจ้าล้มเหลวหากเป็นเช่นนั้นข้าจะมารับตราประทับเทวลิขิตอัศนีคืนครั้งหน้าและกลับมาที่นี่มั่วหลัวเหลือบมองหลินต้งและเอ่ยขึ้นหลินต้งพยักหน้าเขารู้ดีถึงอันตรายที่มาพร้อมกับการชำระตาประทับเทวลิขิตอัศนีหากเขาล้มเหลวเขาจะต้องจ่ายราคาด้วยชีวิต จักรพรรดิสายฟ้าข้าขอลามั่วหลัวหมุนตัวยกมือขึ้นคำนับจักรพรรดิสายฟ้าพร้อมกับเอ่ยคำลา หวังว่าเจ้าจะทำสำเร็จนะ ฮ่าฮ่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ข้าไม่สามารถสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเจ้าที่เป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตได้จักรพรรดิสายฟ้าหัวเราะ ข้าจะทำร้ายยี่มวงในโลกให้สิ้นซากเสียงของมั่วหลัวฟังดูสงบแต่แฝงไว้ด้วยปฏิฐานอันแน่วแน่ความบากบั่นมานะของเขาทำให้หลินต้งที่อยู่ข้างๆมีท่าทีเปลี่ยนไป ลาก่อนมั่วหลัวยกมือคำนับขึ้นอีกครั้งเขามองหลินต้งนิ่งก่อนจะหันกลับร่างเปลี่ยนเป็นลำแสงสีเพลิงพุ่งบอกไปไกลในที่สุดก็ตัดผ่านห้วงมิติและหายไป หลินต้งมองมั่วหลัวจนลับตามือใต้แขนเสื้อทั้งคู่กำแน่นขึ้นช้าๆเขาสัมผัสได้ถึงเหตุการณ์ใหญ่ที่จะปะทุขึ้นในทะเลล้วนมัวก่อนนั้นอีก3 เดือนต่อจากนี้นะอีก3 เดือนข้างหน้า สหายน้อยยินดีกับความสำเร็จแต่แน่นอนหลังจากที่เจ้าชำระได้ก่อนนะจักรพรรดิสายฟ้าหัวเราะล้วนดวงตาเขามองไปที่ดวงอาทิตย์สายฟ้าบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับพึมพำ ดูเหมือนตราประทับเทวลิขิตอัศนีจะพอใจตัวเจ้าในฐานะผู้ครอบครองคนใหม่ไม่น้อยเลยลินต้องเงยหน้าขึ้นมองดวงอาทิตย์ก่อนที่สีหน้าจะตึงขึ้นในที่สุดเขาก็หาตราประทับเทวลิขิตชิ้นที่2พบแล้วหลังจากผ่านมาหลายปีไม่ว่ากระบวนการชำระจะยากเย็นแค่ไหนเขาจะต้องมุ่งมั่นทำให้สำเร็จให้จนได้ ลินต้งสูดหายใจลึกขณะคิดถึงเรื่องนี้เท้าก้าวไปบนมิติว่างเปล่าก่อนจะย่างกรายไปยังดวงอาทิตย์สายฟ้าขนาดหมื่นศอกในที่สุดร่างเขาก็หายไปในกลุ่มแสงสว่างโชติช่วงต่อหน้าสายตากระวนกระวายของมู่หลิงซานการชำระตราประทับเทวลิขิตอัศนีเริ่มขึ้นแล้ว ที่นี่เป็นโลกที่วุ่นวายโดยสิ้นเชิงแผ่นฟ้าและแผ่นดินเหมือนจะสมานเป็นเนื้อเดียวกันในสภาพที่กำหนดขอบเขตไม่ได้ร่างของหลินต้งเคลื่อนผ่านความวุ่นวายดวงตาไร้คลื่นอารมณ์ขณะสังเกตสภาพแวดล้อมจากนั้นก็กำมือและพึมพำกับตนเอง นี่คือภายในของตราประทับเทวลิขิตอัศนีใช่ไหมเนี่ย เมื่อเข้าใจเหตุผลบางอย่างหลินต้งก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงการพบกับบททดสอบของตราประทับเทวลิขิตกลืนกินมาก่อนทำให้เขารู้ว่าถ้าต้องการรับพลังของตราประทับเทวลิขิตเขาจะต้องทำให้ตราประทับเทวลิขิตยอมรับตัวตนของเขาซะก่อนดูเหมือนว่าขั้นตอนนี้มาถึงแล้ว ในอดีตว่ากันว่าตราประทับเทวลิขิตกลืนกินจะยอมรับตัวตนของหลินต้งได้ก็ต้องใช้เวลาครึ่งปีในโลกอันธการที่โดดเดี่ยวจากนั้นเขาถึงค่อยมาหาทางออกและได้รับการยอมรับจากตราประทับเทวลิขิตกลืนกินหลินต้งรวบรวมสมาธิจากนั้นนั่งลงกลางอากาศดวงตามองความเปลี่ยนแปลงของโลกที่วุ่นวายอย่างสงบความปั่นป่วนกระพือขึ้นดูเหมือนจะมีพลังงานยิ่งใหญ่และทรงพลังรวมตัวกันในภายในนั้นเสียงฟ้าคำรามต่ำลึกดังขึ้นจากภายในความปั่นป่วนที่ดูเงียบเชียบนั่นเสียงฟ้าคำรามไม่ได้ดังในตอนแรกและดูราวกับทารกแรกเกิดขณะเดียวกันเสียงคำรามนุ่มนวลก็มาพร้อมกับความอยากรู้อยากเห็นที่มีต่อโลกเปรี้ยงเปรี้ยง เมื่อเวลาผ่านไปเสียงฟ้าคำรามดังขึ้นดังขึ้นท้ายที่สุดก็คือก้องไปทั่วโลกที่วุ่นวายนี้หลินต้งเห็นลำแสงสีเงินยวงจากหลายแหล่งกำเนิดมาจากเสียงคำรามคลื่นพลังเก่าแก่แต่ทรงประสิทธิภาพแผ่ออกมาอย่างเงียบเชียบ นี่คือการกำเนิดของตราประทับเทวลิขิตอัศนีงั้นเหรอหลินต้งมองสายฟ้าเรือนรองที่เกิดขึ้นภายในความวุ่นวายพร้อมกับครุ่นคิด เปรี้ยง โลกวุ่นวายเปลี่ยนแปลงไปขณะที่ความคิดนี้แล่นผ่านหัวใจของหลินต้งความวุ่นวายโดยรอบเปลี่ยนเป็นโลกแห่งสายฟ้าในทันทีสายฟ้าหลายแสนศอกฟาดลงมาอย่างต่อเนื่องบนพื้นโลกราวกับมังกรสายฟ้าเสียงกัมปนาทดังกึกก้องผิวหนังของหลินต้งชาวาบเมื่อมองโลกสายฟ้าแห่งนี้ภาพนี้ทำให้จิตวิญญาณของเขาสั่นไหวโลกสายฟ้าข้างนอกเทียบไม่ได้กับสถานที่แห่งนี้เลย เหยียนต้องทำยังไงข้าถึงจะผ่านบททดสอบงั้นเหรอหลินต้งเอ่ยถามในใจ ดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องทนทุกข์เพื่อได้รับการยอมรับจากตราประทับเทวลิขิตอัศนีเสียงแผ่วเบาของเหยียนดังขึ้นแต่หลินต้งกลับได้ยินน้ำเสียงพอใจอยู่ในนั้น ทนทุกข์งั้นเหรอหลินต้งถามอย่างระมัดระวังเปรี้ยง แต่ขณะที่หลินต้งตั้งใจจะถามอีกหลายคำถามสายฟ้าขนาดหมื่นศอกก็ตัดผ่านท้องฟ้าพุ่งผ่านอากาศซัดใส่หลินต้งเข้ามาอย่างไร้ปานีหลินต้งเงยหน้าขึ้นอย่างตกตะลึงแสงสีเงินวาบขึ้นม่านตาสีดำสนิทด้วยความเร็วอันน่ากลัวของสายฟ้าทำให้เขาไม่สามารถหลบได้ทันเขาทำได้แต่มองสายฟ้าพุ่งใส่ร่างปัง เสียงทุ้มต่ำกระจายออกมาหลินต้งรู้สึกได้ราวกับความได้รับการเสียหายอย่างรุนแรงจนกระเด็นออกไปหมื่นศอกจากนั้นเขากระออกกระอักเลือดไม่หยุดขณะที่แขนงสายฟ้าแล่นแปรไปทั่วร่างและเจาะเข้าไปในร่างของเขาอย่างบ้าคลั่ง ออกความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบรรยายได้แผ่ไปทั่วร่างของหลินต้งให้ความรู้สึกราวกับกระดูกทุกท่อนในร่างของเขาจะแหลกสลายด้วยแรงสายฟ้าเหงื่อเย็นไหลโซมกลายแม้จะเป็นคนอึดอย่างหลินต้งก็ยังต้องส่งเสียงร้องเนื่องจากความเจ็บปวดที่รุนแรงนั้น ตราประทับเทวลิขิตอัศนีมีนิสัยชอบข่มขู่ไม่ลึกลับซับซ้อนเหมือนตราประทับเทวลิขิตกลืนกินหรอกการทำให้เจ้ายอมรับไม่ใช่เรื่องยากที่เจ้าต้องทำก็คือเอาชีวิตให้รอดหลังจากที่มันซัดเจ้าแสนครั้งเหยียนให้ความเห็นอย่างสบายๆ แสนครั้งบ้าเหรอพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ยสีหน้าของหลินต้งเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับสบถโดยไม่รู้ตัวแค่สายแรกซัดใส่เขาก็ตกอยู่ในสภาพล่อแร่แล้วหากสายฟ้ากระหน่ำแสนครั้งตัวเขาคงไม่เหลืออะไรเลย เจ้าเข้ามาที่นี่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะออกไปดังนั้นก็ลองพยายามหน่อยเถอะเสียงเบาของเหยียนดังขึ้นทำให้หลินต้งหน้าซีดไป ที่นี่ข้าช่วยเจ้าอะไรไม่ได้หรอกสายฟ้าแสนครั้งลืมเรื่องตัวเองไปได้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนยังกลายเป็นเถ้าถ่านแต่ว่าหลายครั้งที่ความอุตสาหะแข็งแกร่งยิ่งกว่าร่างกายนะ จงยืนหยัดดุจขุนเขาจงตั้งมั่นอย่างเด็ดเดี่ยว ก็มีเพียงการอดทนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเท่านั้นที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้เสียงของเหยียนแผ่วเบาท้ายที่สุดก็หายไปอย่างสิ้นเชิงเหยียนเดี๋ยวเหยียนหลินต้งร้องเรียกอยู่ในใจก็ไม่มีการตอบสนองใดๆกลับมาอีกเลยทันใดนั้นเขารู้สึกได้ว่าใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวเจ้านี่เปิดตูดหนีอย่างนั้นเหรอปัง ขณะที่หลินต้งร้องตะโกนออกมาก็มีสายฟ้าขนาดปืนศอกซัดลงมาอีกครั้งราวกับมังกรสายฟ้าเกรี้ยวกราดพุ่งมาหาอย่างดุดันบ้าเอ้ยใบหน้าหลินต้งมีเสียวเขียวคล้ำพร้อมกับสะบดอย่างเกรี้ยวกราดทว่าก็ได้เพียงแต่อ้าปากด่าว่าเมื่อสายฟ้าขนาดหมื่นศอกซัดลงบนร่างของเขาเสียงฟ้าคำรามดังก้องก่อนที่เลือดสดๆจะพุ่งออกมาตอนนี้กายของหลินต้งถูกถล่มจนกลายสภาพเป็นหมูบะช่อและดูน่าเวทนาไม่น้อย ร่างของหลินต้งถูกเผาดำเป็นตอตะโกเส้นผมลุกตั้งเขากัดฟันและเงยหน้าขึ้นคำรามก้องฟ้า เปรี้ยงเปรี้ยงเสียงคำรามดังออกมาสายฟ้าอีกสายก็พุ่งตามมาซัดใส่หลินต้งกระเด็นไปอีกหมื่นศอกไอ้บ้าแน่จริงก็ซัดมาเอกเซ่ความเจ็บปวดแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆเพิ่มขึ้นจากภายในร่างของหลินต้งทำให้ดวงตาของหลินต้งเปลี่ยนเป็นแดงกล่ำความดื้อรั้นเข้ากระดูกดำของเขาพรุ่งพล่านเขายืนโซเซและร้องด่าอย่างดุเดือดลั่นฝ่าเปรี้ยงเปรี้ยง สายฟ้าไม่ยอมอ่อนข้อให้หลินตงสายฟ้าขนาดใหญ่น่ากลัวทยอยใส่ลงมาเป็นชุดและกระแทกอย่างรุนแรงต่อในร่างของหลินตงไอเวนเปรี้ยงไอเปรี้ยงข้าแน่กว่าแม่แกก็แล้วเปรี้ยง ข้าจะล้างแกทั้งโคตรเปรี้ยงโอเคสายฟ้านับไม่ถ้วนดูราวกับมังกรสายฟ้าฟาดผ่านภายในโลกสายฟ้าในที่สุดก็กระหน่ำลงบนร่างมนุษย์กระจ้อยลอยเสียงดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณการระเบิดป่าเถื่อนรุนแรงยังคงอยู่ต่อเนื่องยาวนานตอนแรกหลินต้งยังคงนับไม่ถูกว่าซัดไปกี่ครั้งแต่เมื่อเวลาผ่านไปอาการบาดเจ็บภายในร่างก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนจิตใจเริ่มเบลอทำให้เขาลืมจำนวนครั้งที่ถูกฟ้าผ่าไปที่เขารู้สึกในตอนนี้ก็คือความเจ็บปวดรุนแรงที่กระจายไปทั่วสะพางกายและหลายครั้งที่ชีวิตของเขาแขวนอยู่ระหว่างความเป็นตายภายใต้แรงระเบิดของสายฟ้ากระดูกและเส้นสายในร่างเหมือนจะสลายเป็นผุยผงจนหมดสิ้นแล้วจิตของหลินต้งเลือนลางเต็มทีแต่ร่างก็ยังไม่ล้มลงความดื้อรั้นและความแข็งแกร่งที่ซึมลึกถึงกระดูกดำทำให้เขาแข็งแกร่งเหมือนหินผาและไม่ปล่อยให้ตัวเองสิ้นสติไปอย่างสมบูรณ์ท่ามกลางสายฟ้า หัวใจข้าดังผินผามั่นคงดุจขุนเขาเปรี้ยง เสียงพึมพำดังขึ้นในใจของหลินต้งซ้ำไปมานี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขาใช้ยึดเหนี่ยวภายใต้การโจมตีอันน่าสะพรึงของสายฟ้า ร่างของหลินต้งเหมือนจะอ่อนแอและอย่างน่ากลัวท่ามกลางสายฟ้าแต่จิตใจกลับไม่กลัวเกรงเลยสักนิดสายฟ้าบนท้องฟ้ากระหน่ำลงมาอย่างไร้ปาณีเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ร่างหลินต้งลอยคว้างกลางอากาศเนื้อตัวถูกสายฟ้าทำร้ายจนเสียหายอย่างสมบูรณ์กระทั่งคลื่นหยวนที่ไหลเวียนตามเส้นสายยังหายไปอย่างหมดสิ้นอีกด้วยวัตถุเทพทั้ง3ชิ้นที่สถิตอยู่ในลึกสุดในร่างก็ไม่อาจช่วยเหลืออะไรหลินต้งได้หลินต้งที่สูญเสียการปกป้องไปเผยร่างกับสายฟ้าที่ปกคลุมท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์แต่เขากลับประหลาดใจที่ว่าแม้เนื้อหนังของเขาจะถูกทำร้ายจนเกือบเละแต่ก็ไม่ได้สลายกลายเป็นเถ้าถ่านและกระจายออกไปความแน่วแน่และความปรารถนาทำให้หลินต้งราวกับแข็งดังหินผาที่แข็งแกร่งไม่ว่าลมจะพัดแรงขนาดไหนเขาก็ยังคงยืนหยัดรักษาหัวใจไว้ได้เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง สายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้าอย่างบ้าคลั่ง 1,000 5,000 10,000 ไม่มีใครรู้ว่าเขาถูกฟ้าผ่าไปแล้วกี่ครั้งแต่หลินต้งที่น่าจะกลายเป็นเถ้าธุลีกลับดูราวกับเรือลำหนึ่งบนคลื่นขนาดมหึมาที่น่าตกใจโคลงเคลงไปมาอย่างบ้าคลั่งแต่กลับไม่พลิกคว่ำเวลาผ่านไปช้าๆชายหนุ่มสภาพเปลือยเปล่านั่งอยู่ในมิติว่างเปล่าอย่างเงียบๆร่างสั่นเทาของเขาเริ่มส่องแสงสว่างเรืองทีละน้อยมือทั้งคู่สร้างตราประทับขึ้นมาขณะที่มีสีหน้าเคร่งขรึมดูเหมือนจะมีรัศมียิ่งใหญ่ที่คล้ายกับจักรพรรดิสายฟ้าแผ่ออกมาจากร่างของเขาอย่างเงียบๆเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่5เรียบร้อยแล้วนะครับแหม ไม่ให้ลินต้งพูดอะไรนะจะผ่าอย่างเดียวเลยพูดปุ๊บผ่าปั๊บพูดปั๊บผ่าปุ๊บพูดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บผ่าปั๊บปั๊บปุ๊บ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ คัดจมูกแก้วนะ